เสียงเอะอะวุ่นวายภายในคาเฟ่ขนาดใหญ่ เกิดขึ้นจากสาเหตุของกลุ่มนักศึกษาชายหญิง ที่นั่งจับกลุ่มกันอยู่ตามโต๊ะต่างๆภายในร้าน โต๊ะเก้าอี้ รวมทั้งโซฟาถูกลูกค้าจับจองเต็มหมด ด้านนอกร้านก็ยังมีลูกค้าบางส่วน นั่งรอคิวกันอีกจำนวนหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าคาเฟ่นี้เป็นที่นิยมสมคำร่ำลือจริงๆ พวกเขาส่งเสียงพูดคุยเฮฮา ด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความโล่งใจ หลังผ่านการสอบวิชาสุดท้ายเสร็จสิ้นในบ่ายวันนี้ นั่นหมายถึงวันหยุดยาวที่ได้รับเป็นรางวัล ก่อนจะถึงฤดูการเปิดเทอมในอีกหลายเดือนข้างหน้า สถานที่แรกที่พวกเขานึกถึง ยามต้องการผ่อนคลายความเครียด ก็คือคาเฟ่แห่งนี้ เนื่องจากอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยที่สุด ครบครันด้วยเครื่องดื่มอาหารหลากหลายชนิด ทั้งจานหลักและจานเดียว ที่สำคัญยังสามารถนั่งได้จนถึงดึกดื่น เพราะช่วงกลางคืน จะมีดนตรีสดเป็นบริการเสริมจากทางร้าน ซึ่งนักร้องนักดนตรี ส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาที่มาหางานทำพิเศษ เช่นเดียวกับพนักงานเสิร์ฟเกือบทั้งร้าน ก็เป็นนักศึกษาทั้งนั้น จึงไม่แปลกที่จะเห็นเหล่านักศึกษาชายหญิง เดินกันขวักไขว่ เครื่องดื่มหลากชนิด ตั้งเรียงรายพร้อมอาหารว่าง วางเกลื่อนตามโต๊ะ บางก็มีตำราเล่มหนาวางสุมกันจนล้นโต๊ะ เนื่องจากบางคนยังต้องสะสางรายงาน ให้ทันกำหนดก่อนปิดเทอมอย่างเป็นทางการ กลุ่มเด็กเรียนทั้งหลายหยิบยกเอาเนื้อหาในข้อสอบ ขึ้นมาถกเถียงหาคำตอบด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มีการออกความเห็นในเชิงไม่เห็นด้วย ท่ามกลางเสียงสนับสนุน ดังมาจากอีกฟากฝั่งของร้าน จนเกิดเป็นหัวข้อให้มีการอภิปรายย่อมๆ ท่ามกลางเสียงเพลง และเสียงสวนเสเฮฮาจากรอบข้าง บริเวณช่องว่างระหว่างโต๊ะ มีพนักงานเสิร์ฟเดินสวนกันวุ่นวาย เพื่อคอยบริการลูกค้าให้ทั่วถึง หนึ่งในพนักงานเสิร์ฟ มีเด็กสาววัยรุ่นในชุดนักเรียนมัธยมปลาย เดินถือถาดบรรจุแก้วเปล่าใช้แล้ว ที่เก็บมาจากโต๊ะของลูกค้า เธอพยายามทำตัวให้เล็กลีบที่สุด ขณะยืนหลีกทางให้กับพนักงานเสิร์ฟรุ่นพี่ ในชุดนักศึกษา ที่กำลังประคองถาดใส่อาหารไปส่งให้ลูกค้า ที่อยู่โต๊ะในสุด รุ่นพี่หนุ่มหล่อสไตล์โอป้าทำทียักคิ้วขยิบตาส่งให้เด็กสาวรุ่นน้อง แล้วกระซิบถ้อยคำแผ่วเบา เก็บพุงหน่อยหนูริน เสียงเอ่ยแซวของรุ่นพี่ตัวสูง ที่เดินผ่านไป ส่งผลให้เด็กสาวทำปากยื่น ส่งเสียงขัดใจตามหลังไปติดๆ แต่ก็ยังไม่วายเหลือบมองบริเวณกลางลำตัว ด้วยความไม่มั่นใจ นี่เธอคงไม่มีพุงจริงอย่างที่เขาแซวหรอกนะ เดี๋ยวเถอะมาบูลลี่เขา เด็กสาวแยกเขี้ยวใส่คนที่หันกลับมายักคิ้วให้ แล้วรีบเดินกลับเข้าไปยังหลังร้าน เธอไม่คิดอะไรมากหรอกเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายล้อเล่นขำๆ แต่มันก็เป็นธรรมดาที่จะแอบนอยเบาๆ และอดคิดกังวลไม่ได้ เพราะรู้ตัวเองดีว่า รูปร่างเธอไม่ได้เพรียวบางพิมพ์นิยมเหมือนสาวๆที่กำลังเดินกันขวักไขว่ตามร้านอยู่นี่ ก็เธอยังอยู่ในช่วงวัยกำลังโต ฉะนั้นการกินอาหารสะสมไว้ในร่างกายปริมาณมากๆจนแอบมีพุงนิดๆถือเป็นเรื่องธรรมดา ป้ามาและพี่ชายเคยบอกอย่างนั้น ปารารินเองก็เห็นด้วยอย่างยิ่ง คิดเข้าข้างตัวเองได้แล้วก็สบายใจ จังหวะก้าวเท้าจึงพลิ้วไปตามเสียงดนตรีเพราะๆที่เปิดคลออยู่ ดวงตาเปล่งประกายสดใสตามวัยให้ความสนใจกับแก้วเปล่าใช้แล้ว ที่ถูกลำเลียงวางไว้ในอ่างล้าง ลืมเรื่องเมื่อครู่ไปอย่างรวดเร็ว ตามสไตล์คนไม่ค่อยคิดอะไรหยุมยิ้มให้ปวดหัว แต่แล้วมือที่ทำงานอยู่ก็ต้องชะงัก ขณะเสียงกรีดแหลมแสบแก้วหูดังขึ้น ผัวฉันมา น้ำเสียงตื่นเต้นดีใจในแบบที่ใครต่อใคร พากันส่งเสียงหัวเราะคิกคัก สร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อนร่วมงานที่กำลังผจญกับวันอันแสนวุ่นวายได้พอสมควรเยรินแกเห็นไหมเมื่อกี้น่ะ เจ้าของเสียงกรีดปรีเข้าหาเพื่อนสนิทที่กำลังยืนอ้าปากค้างอยู่หน้าอ่างล้างจาน อะไรของแกวะฝน ปารารินหยุดมือแล้วหันมองหน้าเพื่อน เห็นแววตาเป็นประกายเพ้อฝันแบบนี้ รู้เลยว่าเพื่อนเธอกำลังถูกอะไรเข้าสิง คงไม่พ้นสามีมโนคนใดคนหนึ่งของวริษาเป็นแน่ เยนี่นอกจากหมกมุ่นกับตำราเรียนแล้ว ยังมีงานอดิเรกอย่างหนึ่ง คือการแอบส่องผู้ชายตามไอจีแล้วมโนว่าเป็นสามี ทุกวันนี้ปารารินจำไม่ได้แล้วว่าเพื่อนเธอมีสามีครบโหลหรือยัง ก็พี่ก้องของฉันนะสิแกไม่เห็นหรอ วริษาในชุดนักเรียนมัธยมปลายเช่นเดียวกับเพื่อน ยกมือสองข้างประสานเข้าหากัน ทำตาเคลิ้มถึงพี่ก้องสุดหล่อ หนุ่มวิศวะคนดังที่เป็นถึงเดือนมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นลูกค้าประจำของร้านตั้งแต่ปีหนึ่ง จนตอนนี้เลื่อนขึ้นมาอยู่ปี3แล้วเขาก็ยังแวะเวียนมาสม่ำเสมอ คนเยอะแยะฉันจะไปเห็นได้ยังไงล่ะ แล้วแกน่ะมีหน้าที่ในครัวไม่ใช่หรือเสนอหน้าออกไปหน้าร้านเพื่อเดี๋ยวก็ได้โดนคุณชายท่านขบหัวเอาหรอก ในตอนท้ายประโยครีบลดระดับเสียงลงทันที พลางเหลียวซ้ายแลขวา โอ๊ยกลัวที่ไหนล่ะ คนถูกเบรกจนหัวทิ่มสะบัดค้อน รอยยิ้มกว้างหุบฉับ นึกถึงหน้าบึ้งตึงของคุณชายสุดโหด ลูกชายเจ้าของร้าน ผู้รับหน้าที่ดูแลกิจการสาขานี้ของครอบครัวแล้วก็หงุดหงิดขึ้นมาทันทีเพราะไม่ค่อยถูกชะตา อันเนื่องมาจากมีประสบการณ์ไม่ดีร่วมกันมาก่อน แต่ก็ช่างเถอะใครสนกันไอ้จอมเก๊กหน้ามึนนั่น ใดๆในโลกนี้หรือจะสู้สุดหล่อหน้าใสของวริษา ผู้เป็นเทพบุตรของสาวๆทั่วทั้งมหาวิทยาลัย และโรงเรียนมัธยมในละแวกนี้ รวมถึงโรงเรียนของสองสาวน้อยด้วยเช่นกัน เฮ้อกลัวที่ไหน เห็นเจอหน้าพี่แกทีไรก็หดหัวทุกทีป่ะ ปารารินทำเสียงดูถูกเพื่อนเห็นปากดีแบบนี้แต่พอเจอหน้ากันตรงๆทีไร ก็มักจะเห็นวริสาทำตัวงอ ก้มหน้าหลบตาทันที และเก็บปากเก็บคำไม่กล้าหือทุกทีนั่นแหละ ลับหลังนี่เก่งเหลือเกินเพื่อนเธอคนนี้ เลิกพูดถึงอีตาคุณชายขาโหดสักทีเสียอารมณ์ วริสาเบะปากค้อนลมค้อนแรง จนเพื่อนพนักงานที่เดินผ่านไปมา ทำหน้าตกใจคิดว่าถูกด่าเข้าให้แล้ว เป็นงานให้ต้องโบกมือโบกไม้ขอโทษกันไปอีก แกยังไม่ตอบฉันเลยไปเสนอหน้าทำอะไรที่หน้าร้านยะ เห็นเพื่อนหน้าบูด ปารารินจึงเลิกพูดถึงคู่กรณีของอีกฝ่าย ก็แหม จากคนอารมณ์เสียเปลี่ยนเป็นเขินอายหน้าแดงได้อย่างไวว่อง สาวน้อยวริสาเกิดอาการเหนียมอายขึ้นมาทันทีเมื่อนึกถึงหน้าหล่อๆของพี่ก้อง สามีอันดับหนึ่งที่ครองใจเธอมายาวนาน ต่อให้มีเดือนคณะคนใหม่เข้ามา เธอก็ไม่เคยสนใจเพราะปักใจกับหนุ่มหล่อสไตล์โอป้าคนนี้ไปแล้ว ขาวใส หน้าเนียนไร้รูขุมขน จนผู้หญิงยังต้องอาย แถมด้วยรอยยิ้มละลายใจ ที่ใครเห็นเป็นต้องตัวอ่อนระทวยทุกราย เธอไม่มีทางนอกใจพี่ก้องไปรักคนอื่นได้แล้วชีวิตนี้ นี่ให้มันน้อยหน่อยไหมแก ปารารินเห็นอาการเอียงอายของเพื่อนแล้วก็นึกหมั่นไส้ เมื่อไหร่จะเลิกมโนว่าเขาคิดอะไรกับแกสักทีวะ เช็ดมือกับผ้ากันเปื้อนเสร็จ ก็หันมายืนเท้าเอวจ้องหน้าเพ้อฝัน เอ้าอีนี่ดับฝันกันซะละ สาวคงแก่เรียนถึงกับหลุดมาดความเรียบร้อย ก็จริงไหมมึงเขาแค่มาร้านนี้บ่อยๆก็ไม่ได้หมายความว่าเขาชอบแกไหมล่ะ ร้านนี้มันอยู่ใกล้มอแถมอีพี่ก้องของแกก็เป็นเพื่อนสนิทกับคุณชายปริน เลิกเพ้อเจ้อว่ะแก ปารารินทำเสียงเหนื่อยใจ อยากจับไหล่เพื่อนเขย่าแรงๆให้หลุดออกจากมโนบ้าบอนี่วันละหลายรอบ เธอฟังวริสาเพ้อถึงสามีในมโน ที่อยู่ในสต็อก จนเริ่มคิดว่าเป็นเรื่องจริงไปแล้ว นี่ถึงขนาดบางวันเดินไปเจอพี่ก้องควงสาวไปดูหนัง ปารารินยังเผลอเดือดร้อนแทนวริสา จนเกือบเข้าไปฉะกันมาแล้ว ดีที่ยั้งใจได้ทันเพราะนึกขึ้นได้ว่าเขาเป็นแฟนเพื่อนเธอ แค่ในจินตนาการเท่านั้นนางเพื่อนตัวดีพอรู้เรื่องก็ได้แต่นั่งขำไม่ได้รู้สึกผิดเลยที่เอาอะไรมายัดเยียดใส่หัวเธอจนคิดเป็นจริงเป็นจังไปหมดแบบนี้เขาติดใจเสน่ห์ปลายจวักของฉันอย่า ยังไม่เลิกมโนและไออาการอมยิ้มตาลอยแบบนี้ ก็ทำให้ปารารินกรอกตาไปมาได้อีก หน่อย ปารารินจิ้มนิ้วใส่หน้าผากเกลี้ยงกล่าวแรงๆอย่างอดไม่ได้ หล่อนเป็นผู้ช่วยเชฟมาอีคุณฝน ผู้ช่วยเชฟแต่ฉันก็มีโอกาสทำอาหารนะแกแถมพี่ก้องยังยิ้มให้ฉันตลอดเวลา ยังลอยหน้าลอยตาอวดสรรพคุณตัวเอง ก็ทุกครั้งที่เจอหน้ากันด้วยความตั้งใจ ให้เกิดเหตุบังเอิญของเธอ คุณพี่ก้องก็มักจะยิ้มให้และทักทายกลับทุกครั้ง งั้นลูกค้าทุกคนที่นั่งอยู่ข้างนอกนั่นก็คงเป็นผัวแกหมดใช่ปะ ไม่ใช่ผัวแกคนเดียวนะเป็นผัวฉันด้วยเพราะพวกนั้นก็ยิ้มให้ฉันเขาพูดคุยกับฉันแบบกระซิบกระซาบข้างหูเลยเนี่ย จะไม่ให้กระซิบได้ยังไงก็ในเมื่อเสียงเพลงมันดัง สั่งอาหารแต่ละทีก็ต้องตะโกนสั่งใกล้ๆ ถึงจะได้ยินกัน แบบนี้ก็แสดงว่าลูกค้าทุกคนคือผัวเรา แบบนี้ก็ได้หรอ หูยแกก็ช่วยเข้าข้างฉันบ้างสิวะ เจอเหตุผลของปารารินเข้าไป ก็เล่นเอาหมดแรงมโนไปเลยวริสาทำหน้างองำ ปล่อยพี่ก้องเขาไปเถอะว่าแกไม่สังเกตหรอว่าหน้าเขาคล้ำไปเยอะเลยนะตั้งแต่แกมโนว่าเป็นเมียเขาอะ คนได้ยินอ้าปากค้างขึ้นเรื่อยๆเพื่อนเธอคนนี้ทำไมมันเป็นคนจริงใจแบบนี้ สาวแว่นจอมมโนโคตรเซ็ง นางรินแรงไปไม่หล่อนไม่เข้าข้างเพื่อนแถมยังดับฝันกันอีกหรอวะวริสาจิกตาใส่จนปารารินอดขำไม่ได้ ก็มันจริงนี่ว่า ตอกย้ำเข้าไปอีก แล้ววันนี้พี่ก้องควงใครมาน้องเมย์ปี 1หรือพี่น้ำปี 4นอกจากจะหล่อติดอันดับหนุ่มฮอตของมหาวิทยาลัยแล้ว พี่ก้องยังขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ด้วย เรียกว่าครบสูตรหล่อเลือกได้จริงๆ ภาพชินตาที่มักเห็นเป็นประจำคือ สาวน้อยข้างกายแทบไม่เคยซ้ำหน้าที่สำคัญไม่เคยมีใครได้รับตำแหน่งแฟนของหนุ่มโอป้าคนนี้เลย ตลอด3 ปีในรั้วมหาวิทยาลัย พวกหล่อนเหล่านั้นเป็นได้แค่คู่ควงเท่านั้น และดูเหมือนว่าเพื่อนสนิทแต่ละคนของเขาก็ยังคงสถานะโสดสนิท ไม่ว่าจะเป็นเฮียปรินเฮียทานและเฮียปกซึ่งคนหลังสุดนี้เป็นพี่ชายแท้ๆของปารารินเอง ทั้งสี่หนุ่มกลุ่มนี้จึงเป็นเสมือนของล้ำค่า ที่ใครๆก็ต่างหมายปองอยากช่วงชิงมาเป็นเจ้าของ แม้ไม่ได้เป็นตัวจริงก็ขอแค่เดินควงพวกหล่อนเหล่านั้นก็คุยอวดไปได้หลายเดือน ไม่ใช่ทั้งสองอย่าวันนี้เขาพาพี่แนนมาเปิดตัว วริษาตอบออกไปแบบเซ็งๆเพราะไม่ใช่แค่เปลี่ยนคู่ควงใหม่ แต่วันนี้สามีมโนของวริษา เพิ่มความหล่อเลือกได้ โดยการเปิดตัวว่าที่คู่มั่นซึ่งเธอได้ข่าวแว่วๆมาระยะหนึ่งแล้วเพิ่งได้เห็นตัวจริงก็วันนี้เอง แหมดูทำเสียง เหมือนเป็นเมียหลวงเขาวะเนอะ ยังประชดประชันไม่เลิก ความจริงแล้วปารารินชอบใจ ที่เห็นวริษาสาวแว่นคงแก่เรียนให้ความสนใจเรื่องอื่นนอกเหนือจากตำรับตำราเรียนบ้าง จึงหยิบยกเอาสามีมโนของเพื่อนมาพูดจาหยอกเย้าให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานคลายเครียด แกนี่ก็เหมือนมีความสุขบนความทุกข์ของเพื่อนนะเนอะวริษากลอกตาขึ้นฟ้า ก่อนจะทำเสียงกระแนะกระแหนกลับไปบ้าง ซึ่งก็ได้รับการลอยหน้าลอยตาแบบยอมรับข้อกล่าวหานั้น ด้วยความยินดีจากปารารินเช่นกัน ขณะสองสาวกำลังหยอกล้อกันอยู่ เสียงอึกทึกวุ่นวายก็พลันเงียบลง พร้อมถ้อยคำที่ลอยแว่วมาจากหน้าร้าน ส่งต่อกันมาเป็นทอดๆคุณชายมา บอสมา ทุกคนประจำที่ เสียงผู้จัดการร้านสำทับอีกเป็นครั้งสุดท้ายเป็นอันรู้กันว่า ช่วงเวลาต่อจากนี้ ทุกคนพร้อมใจกันปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันได้แล้ว เพียงไม่นานความวุ่นวายไม่ค่อยเป็นระเบียบก่อนหน้านี้ ถูกจัดให้เข้าที่เข้าทาง พนักงานแต่ละคนต่างพากันขยับเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อย เสียงพูดคุยเงียบกริบ เหลือไว้เพียงการขานออเดอร์อาหาร และคำสั่งของคุณเชฟใหญ่เท่านั้น สองสาวนักเรียนมัธยมปลายในกลุ่มรุ่นพี่นักศึกษา ก็พลอยทำตามไปพร้อมกันเหมือนเป็นเรื่องปกติ วริษานั้นเดินแยกเข้าห้องครัวไปแล้ว ตั้งแต่ได้ยินสัญญาณเตือนดังเข้ามาคำแรก เหลือไว้แต่ปารารินซึ่งก็เตรียมเดินออกไปรับออเดอร์ลูกค้าที่หน้าร้านทันทีที่เห็นลูกค้าส่งสายตาเรียก แต่แล้วฝีเท้าที่กำลังจะก้าวออกไป ก็ชะงักอยู่แค่หน้าประตูกั้นสวนหน้าร้านกับหลังร้าน เพราะสายตาเหลือบไปเห็นร่างใครคนหนึ่ง เดินเคียงคู่มากับคุณชายจอมโหดในวันนี้ จะก้าวเท้ากลับเข้าไปข้างในก็ไม่ทันแล้วลูกค้าจ้องซะขนาดนั้นก็ต้องเดินหน้าทำหน้าที่อย่างเดียว ปารารินเบี่ยงลำตัวหันข้างให้เคาน์เตอร์บาร์ ซึ่งขณะนี้เฮียปรินหรือคุณชายจอมโหดของวริสา เจ้าของร้านเดย์ไนท์คาเฟ่สุดชิคในย่านนี้ กำลังเดินตรงไปทักทายก้องภพ เพื่อนรุ่นน้องในกลุ่มเดียวกัน พร้อมกับเจ้าของร่างสูงใบหน้านิ่งสงบที่มีชื่อเรียกแสนสั้นๆแต่เท่สุดๆว่าทาน แน่นอนว่าทันทีที่พวกเขาสองคนปรากฏกายเข้ามาในร้าน เสียงวีดว้ายของสาวๆก็อื้ออึงราวกับพวกหล่อน รอเวลานี้มานานแสนนานอย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียว หากทว่าไม่มีสาวนางใดหาญกล้าพอ จะลุกขึ้นทักทายคุณชายจอมโหด กับเทพบุตรหน้าตายเลยสักคน เนื่องจากใบหน้าและแววตานิ่งเฉยของสองหนุ่ม ไม่ต้อนรับไมตรีจากผู้ใด ปารารินต้องเดินด้วยท่าทางแปลกๆหันหลังให้เคาน์เตอร์บาร์ จนกระทั่งถึงโต๊ะเป้าหมายก็รีบก้มหน้าก้มตาจดรายการอาหารและเครื่องดื่มจากลูกค้าทันที ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ ขณะทำงานก็ชำเลืองมองความเคลื่อนไหวบางอย่างไปด้วยความหวาดระแวง กระทั่งเห็นสองหนุ่มคู่ซี้ แยกตัวจากก้องภพ ทิ้งอีกฝ่ายให้อยู่ในวงล้อมของสาวๆตามเดิม พวกเขาพากันหายเข้าไปตรงทางเดินเพื่อขึ้นไปยังห้องทำงานบนชั้นสองนั่นแหละ สาวน้อยปารารินจึงปล่อยลมหายใจยาวออกมา เฮ้ยโล่งอกโชคดียังเป็นของเรา ปารารินพึมพำในใจ พลางซอยเท้าเดินเร็วๆเข้าไปส่งออเดอร์ เสร็จจากนั้นก็เข้าไปเตรียมแก้วน้ำ จานชามและถังบรรจุน้ำแข็ง นำไปส่งให้ลูกค้าต่อ ความวุ่นวายทำให้พนักงานเสิร์ฟแทบทุกคนไม่มีเวลาแม้จะหยุดพัก หรือพูดคุยกัน รวมถึงปารารินเองด้วย ยิ่งแสงอาทิตย์เริ่มถูกแทนที่ด้วยความมืดสลัวมากเท่าใด ดูเหมือนจำนวนลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นักดนตรีสดต่างทยอยขึ้นไปเตรียมอุปกรณ์บนเวทียกสูง ตรงมุมที่ทางร้านจัดไว้ให้ เด็กสาวยกมือขึ้นปาดเหงื่อเมื่อสบโอกาสหลังจากเสิร์ฟอาหารลงโต๊ะเสร็จเรียบร้อย ก็รีบเดินกลับเข้ามาหลบพักเหนื่อยอยู่ด้านใน ลืมความหวาดระแวงกลัวใครคนนั้น จะสังเกตเห็นไปสนิทใจ ริน เสียงกระซิบจากด้านหลัง ทำเจ้าของชื่อสะดุ้งทั้งตัวเหมือนคนมีความผิด รีบหันกลับไปมองเมื่อเห็นว่าคนเรียกคือวริสา จึงพรูลมหายใจยาวออกมา พลางกลอกตามองเพดาน ฝนแกเห็นใครไหมเดินมากับคุณชาย ต่อว่าด้วยเสียงที่บังคับให้เบาที่สุด ที่เพื่อนมาทำให้ตกใจ ลากแขนสาวแว่นเข้าไปหลบมุมแล้วเข็นเขี้ยวจนวริสาทำคอย่นเอนตัวหนี เห็นสิวะถึงได้ออกมาดูแกนี่ไง คนพูดมีสีหน้าเป็นห่วงเพื่อน ฉันนี่ขนหัวลุกไปหมด ทำท่าลูบแขนทั้งสองข้างประกอบคำพูด ฉันก็ด้วยไหมล่ะไอ้คุณชายดันเสือกมองมาเห็นฉันเหมือนกัน ป่านนี้คงหาเรื่องเรียกฉันไปด่าแน่ๆเลยว่ะ เอาไงดีริน ชิงก่อนเลยไม่เราวริสาบนอุบขณะเธอรีบวิ่งหลบเข้าห้องครัวแล้วแต่อีตาคุณชายจอมโหดก็ดันเหลือบมาเห็น สายตาคมกริบราวกับมีดโกนที่ตวัดหางตามองมายังติดตาไม่หาย ลางร้ายกำลังจะมาเยือนเธอในอีกไม่ช้า โทษฐานที่แอบทิ้งหน้าที่ออกมาเมาในเวลาทำงาน เฮียทานเห็นแกไม่รินวริสาหมายถึงชายหนุ่มอีกคนที่เดินเคียงคู่มากับคุณชายจอมโหด เจ้าของฉายาเทพบุตรหน้าตายเพื่อนสนิทของเฮียปรินผู้ซึ่งเป็นคู่กรณีของปารารินเช่นกัน ไม่รู้ว่าเดินเชิดหน้ามองตรงขนาดนั้นไม่น่าเห็นนะ ว่าได้เหรอแก เห็นมองผ่านหัวคนแบบไม่สนโลกแบบนั้นน่ะสายตาพี่แกไม่ธรรมดาแกก็รู้นี่ ก็เพราะรู้ไงฉันถึงได้มาหลบอยู่ในนี้อ่ะ ลากลับตอนนี้เจอด่าเปิงแน่ ลูกค้ากำลังแน่นร้านเลยแบบนี้ด้วย ปารารินโอดครวญรู้กิตติศัพท์ความโนสนโนแคร์ใดๆของสองหนุ่มคู่ซีเป็นอย่างดี ในความเมินเฉยกับทุกสิ่งนั้นพวกเขารอบรู้และหูตากว้างไกลอย่าบอกใครเชียว เนื่องจากเป็นคนกว้างขวางทั้งในมหาวิทยาลัยและในวงการธุรกิจ เรียกได้ว่าเป็นพวกมีอิทธิพลในคราบนักศึกษาเลยก็ว่าได้ พวกเขามีรุ่นน้องรุ่นพี่ให้การยอมรับ และสนับสนุนอย่างเหนียวแน่น บางครั้งนอกเวลางานพวกเขาก็ยังมักจะมีคนคอยตามคุ้มครองอยู่ห่างๆอีกด้วย หนุ่มๆกลุ่มนี้ เป็นทายาทนักธุรกิจรายใหญ่ทุกคน พวกเขามีกิจการของตัวเองกันทั้งนั้น ยามอยู่ในมหาวิทยาลัย เขาเป็นนักศึกษาหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ ทว่าอยู่ข้างนอก คนพวกนี้คือนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นที่จับตามอง คุณสมบัติครบถ้วนแบบนี้ พวกเขาจึงเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งหลาย ไม่ยกเว้นแม้แต่ปารารินเอง ที่เคยคลั่งไคล้เฮียทานอย่างหนัก จนนำไปสู่เหตุการณ์อันน่าอับอายครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เธอจำไม่ลืม และเป็นเหตุผลให้เธอไม่กล้าสู้หน้าเขามาจนทุกวันนี้ คิดจะลองดีกับฉันหรือไง เสียงนิ่งเรียบทว่าเข้มดุ พร้อมหาเรื่องที่ดังอยู่ด้านหลัง ทำเด็กสาวในชุดนักเรียนมัธยมปลายชะงักเท้าที่กำลังจะเลี้ยวเข้ามุมตึกทันที ร่างอวบอิ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือก ที่แผ่กระจายปกคลุมอยู่รอบตัว มือไม้พลันเกิดอาการชื้นเหงื่อ ขณะสูดลมหายใจยาวลึก เพื่อระงับอาการตื่นกลัวระคนประหม่าเขินอายอยู่ในที ก็ในเมื่อผู้ชายคนนี้มีอิทธิพลต่อหัวใจเธอมาตั้งแต่เพิ่งแตกเนื้อสาว ผ่านมากี่ปีหัวใจสาวน้อยก็คงหวั่นไหวและสั่นหวิวยามอยู่ใกล้เขา ต่อให้เขาแสดงท่าทีไม่พอใจ หรือไม่ชอบหน้าเธอ ปารารินก็ไม่เคยโกรธหรือเลิกชอบได้เลย ในยามนี้ปารารินต้องข่มความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ ไม่เผลอแสดงออกไป เพราะน้ำเสียงดุดันไม่พอใจของเฮียทาน ที่เห็นเธอมาเดินเพ่นพ่านอยู่ในที่ที่เป็นเขตห่วงห้าม สำหรับปาราริน คำสั่งให้เธออยู่ห่างจากเขา ห้ามเข้าใกล้ในระยะสายตามองเห็น หลังจากปารารินทำเรื่องน่าอายเอาไว้คราวนั้น สาวน้อยไม่เคยลืมแต่ที่ต้องขัดคำสั่งเป็นเพราะเหตุจำเป็นบางอย่าง ซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ว่ายังไงฉันถามไม่ได้ยินหรือไง เสียงดังเข้ามาใกล้ ยิ่งทำให้ปาราริน อยากวิ่งออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ทว่าเท้าทั้งสองข้างหนักอึ้งแทบขยับไม่ได้ ไม่กล้าแม้จะเงยหน้าสบตาเจ้าของคำถามเพราะรู้ว่าต้องเจอกับอะไร จึงเอาแต่หลุบตามองพื้นเห็นปลายรองเท้าหนังขัดมันวับ ก้าวเข้าประชิด ยิ่งรู้สึกตัวลีบลงไปเรื่อยๆปาราริน ฉันถามเธอไม่ได้ยินหรือไง เน้นย้ำทีละคำและจบท้ายด้วยเสียงตะคอกข่มขู่ เด็กสาวที่เบียดตัวเองเข้ากับผนังหลับตาปีย่นคอหนี แข้งขาอ่อน คล้ายจะทรุดลงไปกองกับพื้น เมื่อสัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนเผาที่ปะทะใบหน้า หากเป็นคนอื่นตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันคงฟินโคตรๆแล้วเก็บเอาไปฝันดีได้หลายคืน แต่ไม่ใช่ปารารินคนนี้ ต่อให้คลั่งไคล้หลงไหลสักแค่ไหน